โอ้ยหลายชั้นจังเลย
ทำไมหลายชั้นจัง
มันจะปิดตานะคะ
โอ้
มันไม่ได้ปิดปาก
เฮ้ยสีขาวอยู่ไหน อ้าวต่อ
เอาเอาสักอย่างค่ะเอาสักเวอร์ชันหนึ่ง
มันจะเหนื่อยนะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวที่เอามาเมื่อกี้
นี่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 ลูกเก็บไปให้ จากห้ามไปคุณ
อันนี้ประชุมเรื่องอะไรเหรอคะท่านรองคะ
กรมการยาเสพติด
อ๋อ
ของท่านสมศักดิ์ไง
มีเรื่องอะไรกันคะ มีเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะเรื่องใบกระท่อมหรือใบอะไรไหมคะปวดหรือว่ายังไง
เรื่อง ก็กระท่อมอืมก็ ร่างพรบอะไรเงี้ยร่างกฎหมาย ร่างระเบียบ ก็โอเคกระทรวงสาธารณสุขให้ความร่วมมืออยู่แล้วเพราะว่า โดยส่วนรวมเป็นประโยชน์กับ ประชาชนแล้วก็กับ เอาไว้นำร่องกัญชากัญชง อืม เอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์มาใช้
แล้วแล้วแล้วใบกระท่อมก็คือยังไงคะ
ฮะ
คือปลดล็อกเหรอคะหรือว่ามันมียังไง
อ่าปลดล็อกแล้วก็ จำกัดพื้นที่ที่ปลูกได้ใช้ได้อะไรได้เดี๋ยวถามท่านรัฐมนตรีผมสั่งถามท่านเลขาก็ได้เลขา
แล้วการ แล้วการบินไทยท่านศักดิ์สยามได้รายงานยังคะที่จะเอาเข้าครม.พรุ่งนี้ว่า จะ
ก็ตามมติคณรวันนี้
ฟื้นฟูตาม ค่ะ
ตามมติคณรวันนี้ ก็เดี๋ยว คงส่งเรื่องมาให้เซ็นก็พรุ่งนี้ก็เซ็น เพราะตอนนี้มันเพิ่งเบื้องต้นก็คือ ใช่ไหมสุดวันนี้ทุกคนก็ ฝั่งรัฐบาล ก็ชัดเจนว่า การบินไทยต้องเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ นะครับ ไม่ใช่ล้มละลายนะเดี๋ยวไปเขียนผิดอีก ฟื้นฟูกิจการก็หมายความว่ายัง
ฟื้นฟูกิจการก็คือหมายว่าต้องนำเข้าสู่ศาลแล้วเพื่อให้ศาลกำหนดคนที่จะ
ตามตามพรบอย่างนี้ไหม ตามพรบ
ปรับโครงสร้างหนี้
มาทำแผนฟื้นฟู ปรับโครงสร้างหนี้
ปรับโครงสร้างหนี้
แล้วก็ต้องมีคนแบบเป็นผู้บริหารแผนคนจะทำแผนใช่ไหมคะ
ใช่ปรับปรับโครงสร้างหนี้โดยอาศัยพระราชบัญญัติ
ล้มละลาย
ล้มละลายแต่ไม่ใช่ล้มละลาย
ค่ะ
การฟื้นฟูกิจการอยู่ในพรบล้มละลาย นะครับ
กระทรวง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปล้มละลายนะ
กระทรวงการคลังยังค้ำประกันเงินกู้ไหมคะอย่างในแผนนะคะ
โดยหลักแล้วไม่ควร เพราะว่าเป็นบริษัทมหาชน นะ
แนวแนวโน้มในอนาคตเนี่ยที่จะต้องนำไปทำให้การบิน
ถ้ากระทรวงการคลังค้ำประกันเงินกู้ก็ไม่ต้องฟื้นฟูดิ
เมื่อ เมื่อเมื่อฟื้นฟูแบบนี้แล้วเนี่ยค่ะจะทำให้การบินไทยต้องหลุดจากการเป็นรัฐวิสาหกิจไหมคะ
ใช่ไหม ก็ตามขั้นตอนก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเนาะ
อ๋อก็คือไปเป็นเอกชน
มันจะได้คล่องตัวขึ้นอะไรขึ้นแต่ว่าก็ไม่เกี่ยวเพราะว่าการฟื้นฟูกิจการเนี่ย มันก็ต้องเป็นการตกลงกันระหว่าง เจ้าหนี้ของการบินไทยกับการกับผู้ทำแผน
อ่า ค่ะ
นะ
ค่ะ
ยืนยันว่า
เวลาเข้าฟื้นฟูกิจการ อำนาจของคณะกรรมการก็หมดไป
ค่ะ
ก็อำนาจของการบริหารก็เป็นเรื่องเป็นเป็นของผู้ทำแผน ซึ่ง ศาลเป็นคนแต่งตั้งตามตามคำแนะนำของเจ้าหนี้นะ
ค่ะ แสดงว่าหลังการฟื้นฟูตรงนั้นไปแล้วนี่จะทำให้การบินไทยหลุดจากการรัฐวิสาหกิจโดยอัตโนมัติเป็นเป็นงั้นเหรอคะ
ก็ ก็คงจะต้องก็คงเป็นอย่างนั้นนะผมว่านะ
ค่ะ
ใน
อยู่ที่แผนไงแต่ว่าแน่นอนเราตอนนี้เรา เอ่อ แผนเนี่ย แผนการฟื้นฟูกิจการมันต้องได้รับการเห็นชอบจากเจ้าหนี้
อ่าฮะ แสดงว่ารัฐบาลก็มองว่าควรจะให้เป็น
ในหลังจากนี้
เดี๋ยวรอให้ถึงวันนั้นก่อน
เอกชนทั่วไป
เอานี้เอาเอาเอาเข้าไป
นานนานไหมคะขั้นตอน
มันมันมันจะกระทบ
ฟื้นฟู
ขั้นตอนใน
กับส่วน
การ
การเอาขึ้น
ในใน
ไปฟื้นฟู
ศาล
ส่วนของพนักงานไหมคะ
กิจการสำหรับกิจการที่มีหนี้สินเยอะเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าจะได้ ไม่ต้อง หยุด ไม่ต้องถูก
ก็คือ
ขายทอดทรัพย์สินไม่ต้องชำระหนี้ พอเรายื่นฟื้นฟูกิจการ เขาก็จะมีคำว่าภาษาเทคนิคเรียก automatic stay ก็คือทุกอย่างหยุดหมด
ค่ะ
เจ้าหนี้รายไหนไม่สามารถที่จะมาขอเรียกชำระหนี้
ค่ะ
ไม่ไม่สามารถแบ่งชำระหนี้ได้
ไม่ต้องส่ง
ทุกคนต้องอยู่อยู่
ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยไม่ต้องอะไรสักอย่างนะคะ
อ่า
เรื่องการเผาพนักงานนะคะท่าน
แต่แต่แต่เรื่องพนักงานนะคะ จะกระทบมากไหมคะ
ก็ขึ้นอยู่กับเอ่อ อะไรอ่ะผลประกอบการขึ้นอยู่กับ เส้นทางการบินขึ้นอยู่กับกำไรขาดทุนคือในระหว่างนั้นเนี่ยผู้ทำ ผู้ทำแผนก็คงต้องคุยกับพวก เอ่ออะไรอ่ะ พวกเอ่อ ไม่ใช่สหภาพ
เจ้าหนี้
สหภาพไม่เกี่ยวพูดพูดถึงว่า ทำให้กิจการดีผู้ทำแผนกับกับพนักงาน ที่จะต้องปฏิบัติการบิน พนักงานที่ จะต้อง เอ่อฝ่ายปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ยก็ต้องก็ต้องมาตกลงกับผู้ทำแผนผู้ทำแผนก็จะเปรียบเสมือนเป็นดีดี เข้าใจไหม
เห็นมีข่าวว่าทางการบินไทยเตรียมจะเปิดบินในเดือนกรกฎาคมเนี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดเข้าแผนฟื้นฟู
คือในระหว่างการฟื้นฟูกิจการเนี่ยนะครับลูกหนี้เราไม่พูดถึงการบินไทยอย่างเดียว เอาตามกฎหมายก่อนระหว่างการฟื้นฟูกิจการ ลูกหนี้สามารถทำประกอบธุรกรรมที่เป็นปกติวิสัยได้อยู่แล้ว นี่คือ จุดดีของคำว่าฟื้นฟูกิจการไง ถ้าล้มละลายก็หมายว่าหยุดทุกอย่างเอาทรัพย์สินไปขายทอดตลาดเลยซึ่งมันก็คือจบทุกอย่างมัน เราก็ไม่ได้เลือกทางนั้นนี่ใช่ไหม คนก็ยังไปพูดถึงว่าโอ้จะล้มละลายอะไรอยู่มันไม่ใช่
รัฐมนตรีค่ะอาจจะต้องมีการ
โอ้โหเหนื่อยแล้ว
ผ่อน ผ่อนผ่อนบางประเภทในผ่อนไอ้กลุ่มประเทศโรคติดต่อเพิ่มไหมคะ
โอ้ฮะ
ระยะที่สองอะค่ะ นอกจากเกาหลีแล้วก็จีนแล้ว อาจจะต้องมีประเทศเพื่อนบ้านในระยะที่สองไหมคะ
อันนี้ต้อง
หรือว่ากำลังพิจารณากันอยู่อย่างไร
คนที่เสนอให้ เอ่อปลดรายชื่อเนี่ยเป็นคณะกรรมการวิชาการของ ของที่คณะกรรมการโรคติดต่อ แห่งชาติเนี่ยเป็นคนตั้งนะครับผมก็ทำตามคำแนะนำของท่าน นะเราก็ดูเขาเขาก็มีเกณฑ์ของเขานะ
ค่ะ อ่าเกณฑ์ต่อไปนี่อาจจะเพิ่มไหมคะ
ถ้าถ้า
มีทั้งเพิ่มมีทั้งลดได้หมดถ้าเกิดถ้าเกิดประเทศไหนที่มีความเสี่ยง ใช่ไหม
ถ้าถ้าเกิดจีนและเกาหลีเนี่ยยังพบตัวเลขเป็นหลักร้อยขึ้นมาพุ่งเยอะขึ้นเนี่ยมีสิทธิ์จะกลับไปติด list ของเราอีกรอบไหมคะ
ทุกอย่างทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องกังวลเพราะอะไรเพราะยังมีมาตรการห้ามการเดินทางเข้ามาของสายการบิน
อ่า
ของอะไรเหล่านี้อยู่ ใช่ไหมก็ไม่
เอ้ย
การก็ก็ไม่ได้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 มีผลอะไรนะครับ
ในเมื่อ ในเมื่อเราฟื้นอยู่ในช่วงฟื้นฟูเศรษฐกิจแล้วประเทศเพื่อนบ้านอย่างนี้ค่ะ อาจจะต้องถูกออกไหมเพื่อ ที่จะทำการค้าการขายกันต่อไปอะค่ะ ถูกถูกผ่อนคลายลงมาออกจากประเทศนี้ไหมเพื่อที่จะได้เดินหน้าเศรษฐกิจอย่างเงี้ยค่ะภายในระยะเวลาเท่าไหร่
ก็ ถ้าถึงถึงถึงจุดถึงจุดหนึ่งคณะกรรมการวิชาการพวกนี้พวกผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเขาเขาก็คงจะจะแนะนำผมไปสั่งเขาไม่ได้นะ
ค่ะเข้าใจ
เขาประชุมมาก็เห็นแบบนี้แล้วผมก็มาดูว่าอ่ะ มันไม่ได้มีข้อเสียอะไรผมก็ทำตาม
พอดูเหมือนกับว่าเพื่อนบ้านเราก็ไม่ค่อยมีติดเชื้อแล้วการค้าขายจะได้มาปกติหรือว่ายังไงบ้าง
อืม ก็
อีกกี่วันดี
ยังเราเราต้องระวังอย่าให้มีการลักลอบเข้ามาตาม
ชายแดน
ด่านธรรมชาตินะที่มันมีเหตุผลอื่นๆอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ ได้ค่ะ
นะโอเคครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ระวังระวังกันหน่อยดูโอ้ทำไม
ท่านถ้าเกิดไม่มีพรบฉุกเฉินแล้วตรงนี้พรบควบคุมโรคเอาอยู่ไหมคะสถานการณ์ณณ
โน่นไม่กลัวเลยฮะ ถ้า ถ้าประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือเราอยู่โอ้อย่าลืมนะ ฝากด้วยออกจากบ้านใส่หน้ากาก
หลายๆท่าน
ล้างมือ Social Distancing ต่อให้มีหรือไม่มีพรกฉุกเฉินนี่หน้าที่ของคนทุกคน ไปฉีดวัคซีน กันไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์
ค่ะ
ตอนนี้ไปฉีดที่ไหนก็อย่าลืม
คอรมอยัง
อย่าให้เป็นแบบโรคซ้ำกำซัด
ค่ะ
นะแล้วก็ ระวังเรื่องไข้เลือดออก
ขอบคุณค่ะ
นะโควิดทำอะไรไม่ได้หรอกถ้าเกิดเราอย่างเงี้ยยากแต่อย่างเงี้ยไม่ได้
ฉีดให้ครมเมื่อไหร่
อย่างนี้ไม่ได้ชิดกันเกินไปต้องห่าง
อะไรนะฉีดให้ครมเมื่อไหร่คะ
ฮะ
ไข้หวัดใหญ่ฉีดครมเมื่อไหร่ดีคะครบรอบแล้วนะคะ
ตอนเนี้ย
พรุ่งนี้ไหมคะ
ช่วงนี้มันยังดิสแทนอยู่ก็ยังไม่ได้นัดกัน
พรุ่งนี้ไหมคะ อ๋อ
แต่ผมฉีดไปแล้ว
ยัง
เรื่อง
อาสวัสดีครับเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้
ยาแก้ไข้
อ่าแกบอกพวกเรา
ป้องกัน